ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก็คือจะสมบูรณ์แบบครบทั้ง สิบ ประเทศนะครับ ผมคิดว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ ที่ผมดูแลอยู่ก็คือสมาคมพ่อค้าผ้านะครับ เรามีความเข้มแข็งนะครับในอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะในส่วนของผมรับผิดชอบปลายน้ำคือส่วนใหญ่จะเป็น trader นะครับ ปัจจุบันนี้เราค้าขาย ผ่านไปทางประเทศเหล่านี้ทางชายแดนอยู่แล้วก็คือการค้าชายแดนซึ่งตัวเลขแต่ละปีก็ไม่น้อยนะครับตอนนี้เมื่อรวมกัน เป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครบสิบประเทศเนี่ย ภาษีก็จะเหลือศูนย์นะครับคือไม่เบียดสีนะครับผมคิดว่า เรามีศักยภาพที่จะ ส่งออกไปประเทศเหล่านี้เพิ่มขึ้น รวมทั้งการที่อุตสาหกรรมกลางน้ำหรือปลายน้ำอย่างเช่นเครื่องนุ่งห่มนะครับก็หลายๆท่านโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็ได้เดินทางไปลงทุนเปิดโรงงานนะครับในประเทศเหล่านี้อยู่แล้วทั้งลาวกัมพูชารวมทั้งที่เร็วๆนี้ที่เดินทางก็ไปพม่านะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปเปิดโรงงานที่ประเทศพม่าเราก็จะแก้ปัญหาเรื่องค่าแรง ในประเทศไปได้ นะครับครับ ในประเด็นขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเราเรามีความพร้อมนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อค่าแรงที่จะปรับกำลังจะปรับขึ้นเป็นสามร้อยบาท นะครับอาจจะมีผลทำให้อุตสาหกรรมบางส่วนต้องต้องย้ายฐานการผลิตนะหรือเพิ่มฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีค่าแรงต่ำกว่าเรา เช่นลาวกัมพูชาแล้วก็พม่านะครับซึ่งตอนนี้พม่ากำลังเป็นประเทศที่เนื้อหอมมากเพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆนะครับ กลุ่ม อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มก็พาเหรดกันไปเป็นจำนวนมากก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเราแก้ปัญหาเรื่องค่าแรงที่ได้นะครับเราก็จะรักษาฐานการเป็นผู้ผลิตสินค้าสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มขนาดใหญ่เพื่อป้อนสู่ตลาดโลกได้ครับ